กินข้าวโมระหน่อยเอ so ้คือกินมื้อละน้อยนะอิ่มอยู่บ่กินข้าวบ่แซ่บกินข้าวบัวแทบโดยกินฮอดผัวบ่กินฮอดอกินฮดบ่ก็ทำเวลาเลยคือว่าได้ไปแล้วบ้าเฮาก็ติดต่อบ่ได้เนาะโทรศัพท์กะบ่มีอ่ามีแต่รอให้เพื่อนไปเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานแล้วก็ให้เพื่อนกลับมาเองแม่น คือว่าช่วงลมล่มนี่ก็้าว่ามีโทรศัพท์เป็นอยางอยากโทษให้ผัวมาบ่แต่นี่ห้องโมีแล้วก็นาวชําไดกับมแต่เกาะลูกไหวโดยแต่ตัวนี้ได้ได้แบบนี้เ้อครับคิดหอดผัวแล้วบ้านแบบอยากให้ผัวมาอยู่น้ำกันเนาะมีความอบอุ่นนะนะสมบูรณ์มี่อย่างอยากฝากผัวอยู่บ่้าบาเพิ่นเห็นในคิดเนาะเมนอยากให้เพิ่นมาอยากให้มาโดย ลูกก็คิดฮอดพนพนก็ถามยู่บ่อโดยเวลาลูกทักทายสบายดีเอฟซีคือเก่าคือเริ่ม อตอนนี้ทางสาบัวก็นั่งอยู่เฮือนของอสาวสาวอวดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยพุ่นมาแต่ตักหนังพวมหันค่ะพอดีดูกสาวเพิ่นหันเนาะ,ะสบายดีเลย,สา,ยสาวอวด,ดอได้ชะดีสองพักเลยแบบเพิ่นอยากกินข้าวจักบอก มาสางนอนฮะนอนบาอิ่มเดิบา่มมูเมนหาแต่ล่นจักเนาะเดมอแต่ตักน้ำมอแต่ตักน้ำดูหายกลัวๆอยู่ที่อันนั้นอยู่เฮือนไอ้ก็เผาคุณนอนดิบอยู่พอเอาไปชื้อน้ามาพักนะ ซาบุนเป็นน้ำมันอ้าวมาได้กินนะบ่กว่ามีเอออันตักมาได้ใช่ตักมาใชเออถ้าบาบูมีก็กินก็เก่าแล้วบ่กเลยเพิ่นว่าสิซื้อมาให้ทำเป็นหลดใหญ่มาส่งเพิ่นสิเอาลงมาจากสิบต๊กเอออันเวลาจะไปกินกับอะไรเจ็บท้องบะไรอยังบ่ปกติเราเคยกินเลย ชินเลยเนาะทองฮาชินแล้วเบาแล้วกันเฮ้ยถ้วยบวงเจ้เาบริมีว่าสะนเดีอยวเป็นนัวนี่ห่อเท่าไรอยู่พี่เดี๋ยนีสิบห้าตัวหนึ่งสาวเอออ๋ <c oughs> ปาุ่นปลากินเข่าบ่อเมียนบ่อนะอีหยังฉันนะเท้าบ่อแกงเท้าแกงเท้าเออหมุดคือตอมยืดยืดอยู่ฉันนี่มุดขึ้นมุดขึ้นปุ่นปลาแม่ชีกินอีกอยู่บ่อนี่ฮะแม่ชีกินอีกอยู้เอ้าหมุดตึกไดี๋ยวได้นี่ฮะ ืมได้มีอยังปิดบ่บ่เออบ่ละไหวหันบ่ใชะออามาไหวพี่ฮะหมดลายไม่ได้หมดเออกันคือยังสกินอีกอยู่เดอืมผู้ได้กินหน่ะแม่แม่เด ลูกกินอิ่มแล้วก็ห้าวกินต่อหักเช้านี่ก็กินอันนี้บ่เจ้าให้อีกผู้นึงไปใช่จ้ะไปดินไปดินไปดินทุ้มหญ้าไปดินน้ำมูดินน้ำมูเพิ่นบัดผู้นี้บ่ได้ไปบ่ได้ไปอันนี้เล่แล้วนี่ติดแม่ติดแม่ยังติดแม่อยู่ไปใช้ก็ไปน้ำไปใช้ก็ไปน้ำแบบคือผู้น้อยนะเนาะอันนี้ก็อุ้มตลอดเกินเท่าอันเพิ่อนน้องนะจัง หลักไปตั้งหน้าของผัวมันเนาะหมดเออมันเลยมีผู้ติดพ่อวะนี่โถอือพ่อเรเคยอ่านตั้งแต่ยังน้อยมีแต่แม่มีแต่ไปหาเราสิไปหาน้มมันวันอ่ะเจ้าปุ๊ปปี้ยะโอสิไปเออผัวเจ้าเห็นบ่เลยอือเป็นผัวไปก็เลยดูอยู่น้ำเจ้ากับมีแต่ติดเจ้าเลยอือคือพ่อบราอยู่บนนี้กับอุ้มไปใช้กับอุ้มไปน้ำอ่า แบบเคยไปหาน้ากันอยู่บะแบบไปทั้งลูกทั้งเจ้าทั้งผัวแบบนี้บ่ผัวก็หายไปไปมันเด็ดเพลอนวะหายอายุเพื่อนเอาลูกเลยอืไปก็ะยาลูกลกระหายเลยไปแล้วอยาอยากกินน้ำอยากกินเข่าอยู่ป่าแล้วเนาะเลยอกะบใจชะาแบบเคยไปน้ำในประเทศบ่บ่ไากอะยาอยู่ยลูกในเะพื่อนไปเพลินกปหา ไปยังไปเอาหาขี้ชีนบ่เบิร์แบบไปซะไปโซนเออเพิ่นงไปไปเจ้าก,กระปวดบ,บ่อยากไปแล้วค่อยไปเก็บน้ำกันเนะเาะเดินตัวหนึ่งตรงตัวหนึ่งซะก็ยังดีใช้อีกนะหูวยพูดเลยหามาได้ได้ใช่าม,มาได้กับให้มียเฮ็ดเออมันหลายกัเอาใบขอเขาบ่มันบกพ่อได้หลายมันบมน่มเออ,เอให้พ่อได้กินบ่ มาวันนี้ก็แปลกหูแปลกตาได้วันนี้เนาะทังนั้นก็บอปิดบอสนิดเนาะเออบอถึงมาคนนี้ทีแปงยัมาเออนักสิได้ปิดอยู่หันอีกแ้นี่เนาะอะยาหน้าห้อนนี้ธรรมละผุนหน้าผุนนี้ชาดเข้ามาอีกนี่เนาะ

เลือนข้าเจ้าแบ่งมาให้อืแกงเท่างอมันซุปเท่าวโบ๊ะแกงเดาวแกงไหนแกงใไทยงังนแกงสะเค็ดน้อยเอออ่าแกงเคยแกงยังคืออะค่ะบ๊บบ๊อบป่งเล็กะเอาเท้าลงไส้ป่งให้บ๊ออุ่นนะนน้ำอุ่นเคยเคยแบบแบบพักพักพักบ่ชุบกินเท้าน่ะต้มเค็ดมันเปื่อยเลยกะใส่กระเบื้องเลยกะบป่งให้มันอุ่นเลยกะทิิมเท้าลง โอ้ชุดไผ่ฉ <net> ูดมันดิได้ว่าว่าแกงเข่าเดินใส่เขียดใส่ปลาอตูน้ำบ่บ่มีปลาอตูอืมทำมีเะาก็ใส่เนาะเดินัามที่เขาต้องการบักมะทงเนอ้าวอย่าไปตีน้องคัะอย่าไปตีน้องน้องฉิ่หายอาการที่เขาท่านั้นท่านั้นเคยเขาเคยว่าจะใส่ยังก็ใส่สิเนาะเราเคยแบบนั้นเลยเคยได้ยินอยู่แหละว่าแกงเข่าแกงันแบบ ใส่ขบือนะอะไรเกินมาแกงเท้าลาบก็แบบบเได้ใส่ขบือใส่ขั้วเนาะอันนี้ใส่ขบือบ่เะใส่ขบ <eled iling. S 1> ือแกงเท้าถ้าใส่ขั้วนี่เสียงลาบเท้าแถวนี่ได้สบามีบ่แถวนองแถวอยังบอกเขาจับแป้าเด็ดนองมันอื่นอุอเป็นอะไรนอนได้เฮือนซานไหม อออโอเลมาหนเลยคือว่าบ่คืฮอนสาดซ้ําๆันฮ้นป <c oughs> อออย่าไปนิงน่งน้องลูกลหล่อดว่าโอ้คือฮ้อนแท้บัดนี้แห่เนาะพี่น,อน,น้องอ้เิานานแปลพ่ะอืนเอมให้คักแล้วบัดนี้เนาะคือสินอนก็คือสิบ่ญาโดยบาย่ยาปเหลือแต่ว่าปิดทางขึ้นเนาะอเอยังปิดนี พอหมอืมตะเก่านี้นอนกันนอนแต่หัวแรงเลิกมาแบบตื่นอือคือว่าแต่ผัวโอยูเนาะหนึ่งมันแจ้งมดแนมทางใดกันเดี๋ยวเห็นนอดเรือนฮอดลาวแบบเดือนแบบเดือนเข้มทางเนาะบมติเราเนาะเนี่ยอืมเดือนแบเดือนเข้มทางมันี่มันก็ต้องย่านที่ธรรมดาทีเดียวอืม บทเสียงลดบัดเนาะเลยผ่าตลอดบ่เสียงลดเลยมันมีควาีโหลดได้เบ่ทำได้ในสนักเออมันเป็นท่านใหญ่ถ่ายเสียงรถเพื่อสิอุ่นได้เนาะเสียงรถแบบย่แต่เอาอย่าไปแย่งน้องอย่ากันยั้งหำนะน้องให้คือแบบนี้เพล่นมันก็อุ่นได้แบบนี้เพราะว่ามีอะไรนี่เลยเนาะมีผ่าเลยมีแต่หาเอาผ่าเอายางอัดเรากระคายแบบนี้เนาะ อุ่นกับป้าบ่ได้เดี๋ยวนี้กัมีข้าวมีน้ำเอาขนมหันป้าอีกเมนไปข้างในบ่ได้บ้านมันบ่มีกระจกกระเจี๊ยใชได้เนาะถ้าว่าเฮามีกระเจี๊ยวยังเออเฮาสิไปหันไปนี่ไปหานยูหากินกลางเวียงกลางเว้นก็ได้อันนี้บัดหันสิไปไวยังเขาวเบกไปแห้งเด้ครับบ่ได้กินแล้วก็บ่วบ่ได้ได้ขี้มาขี้กาวเนาะปุ่มอนี้ เฮือเฮือนใกล้เ hmm. พ so, mm ิ่นก็แม่นยูเพิ่นอยู่ภาคแต่เพิ่นบ่เห็นเด้เพิ่นก็บ่ได้อยู่บ่ได้ค่อยอยู่เฮือเพิ่นมื้อนี้ก็ไปบ้านดมะกอไปพี่น้องเออสอ้วนนี่แสดงว่าบ่ได้ไปสแล้วหาจําสิหาองยู่งกินแถวใกล้ๆแน่บ่เแถวใกล้ก็มันบ่มีหงหายขุดแต่่วนี้เาาไมาแถวใกล้แล้วขุดจนบดเาบ่มีหอดกับปูสิให้ขุดมันบ่มีหแล้วห ข้าววันน้องคนสิมาได้ไปดินน้ำหมู่น้ำคูแลยดินหยอกกันกับน้องเนาะบ่ได้คอยไปบ่าเฮือนยานมาอย่างบนดินเฮือนยานนี้เนาะโดยแล้วก็เฮือนใกล้ๆนี้แล้วแม่บ่เอาไปกายบ่ได้เอาปลาเฮือนปลาซ่านเข่าโจกแล้วบ่เข่าเลยยังตัวนั้นยังบ่มา้งตัวไรนะเข่าคอยชื่อเด้ยเออเข่าเจ้าชื่อเลย จะชื่อข่าวยาเจ้ากระเบิ้ลอะไรบอสอะเงินกับมคุ้มกินข่าวหาทิศศพนั่นข่ากับมีแต่รายเงินอะไรไปชื่อเอาเนาะบอันถามารบันลาหนีปีนี่เจ้าชื่อเจ้าเฮ็ดเองบอสดยเฮ็ดเองโอ้เฮ็ดตะกินอ่ะถ้าไม่ออกแปลว่าเฮ็ดเฮ็ดเองคิดว่าสิออกคิดว่าสิออกสิบอ้อปีนี่ฝนปัดมี n g าปันไห่แล้ว บันมาให้โดยเป็นปัตในปีตอนที่อยู่น้ำยานี่ก็คือเห็ดน้ำกันเนาะโดยอืมมัดพอเข้าออกมาพี่เขากัเพิ่นแวงให้โดยอ่าอะไรเป็นของผัวอืมตะขาายหน้อยแวงให้เลยบ่จะเด้หายก็จะว่าสิบสามหายรอบสากนี่แหละอืมบ่อันแม่ที่ดูว่าเจ้าเป็นพี่น้องกันมวยโดยเป็นพี่น้องมีเนเดียวกันเลยพี่น้องทั้งใด ที่นั่งทั้งแม่ทั้งแม่นุ่มวยบ่เดยอเอินแม่แล้วก็เอินญด้วยแบบแม่ของเจ้าน่ะเป็นน้องของแม่ของแม่นุ่มวยบ่เด้อสันพ่อแล้วสันน้ออ่าเป็นพี่น้องกันแต่เดี๋ยวนี้คนออกอยู่นอกแล้วตะกาเรคนอยู่บ้านโดนเอาไปชุ่มหน้าเนาะคิดว่าบุแม่ิพี่เป็นน้องกันได้ Ngôn từ nanh hảo cạnh em mọi nanh hảo xem hạnh vẫn mọi hạnh vẫn nhỏ mùa này không hân lẽ hm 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 หยันเมย์แบบป้าเด้บอ๊น้อยคือเมย์นาอน้อยอ้วนีนคนตัวน้อยเอาว่าเปลี่ยนชื่อเลยเปลี่ยนชื่อเลยว่าเปลี่ยนชื่อเลยยังเอาอ้วนคือเกาบอกบเอาอ้วนนั่นจังอ้วนเนาะเปลี่ยนไปไม่บ้วนเลยชื่อกาลชื่อเดิมเนาะเจ้าอยู่นี่แหว่าจันมาเห็นสิบอ๊บ คนว่าเทียงนี้มีคนอยู่บ่เพิ่นจถามเพิ่นใครใกล้พรีน้องน้ำหวานเลยว่าวา่านี่เลว่ว่าเพิ่นอยู่ในนี้วะเ่นไปคุกคุกระปุกเ่นไปเล่นเทียงไกลบ่เจ้าจไปนะทุนเลยทางหวังที่เจ้ามาเอื้อนเวลาเด้พุก<อ>นาเพิ่นหวังดีอ่อ,อ,นอนอ่ะเดี๋วหาคุกกระปุกดีประสบเพิ่นพ่อเลย มีคนจะน้ำเขาบ่กูจักถึนมาน้ำอย่างเทพวันนี้มาได้เนาะตกใจบ่ตกใจเอว่าพื่นชิมาอย่างนี้มาจับเฮาบ่เฮาเห็ดพิทอย่างนี้บ่เนาะเขามาลักขุดกระปูคนบ่บอกชาวอนเมื่อาวบ้านบ่กันดิขุดในลายแล้วบ่จ้ะ โบ้ได้กะปูช่องเออโบว่าตีกระปูเนาะกระปูชองโตนี่สิมาจับโบว่าตีเนาะเออแล้วมาเห็ดยังกินจสะแจวบ่จีปนเออจีด้วมาปนเลยชูดูกินอือปนแบบใส่น้ำบ่หรือว่าปนแห้งอีมดซีคนเลยอือคือว่าชีวิตนี้สู้สู้ชนขนาดเนาะแมนเพราะว่า าปวดไปหาเงินมาซื้อเขาเมียนี่ต้องหาเลี้ยงลูกอยู่บ้านแบบว่าหาพุดกับปูกับแป้งที่ยังเอาทุกอย่างเนาะที่กนควม่ะเป็นโคมั่งใช่ดีมีควงมาได้เอาบดทุกอย่างพี่น้องขอเพียงแต่ลูกได้กินเนาะขอเพียงแต่ลูกได้กินมาปุ่นจะนำใสใสกระยามันคำว่าสั้นบับ คันโบเจเอเสนนำสายเนยะห้วยบพอกินบ่พอกินลูกลายแต่ยังดีว่ามันบลายคคนแล้วคนอยู่กันยาคค่ะด้วยกัปูหาโตก็เป็ป่พอคุได้แต่่าคนมันหลายเนาะแู่อีกอย่างลูกคนเนี่ยกินง่ายไงได้คนเคยกิน้เนาะกระปูกระแป้งก็กิน บ่เลือกในกินแต่ละคนบ่โดยเออได้ากินยังก็แม่ิเกะยังทายขอยังว่าเิกเาเป็นยังพอมีากินเพิกินมันงดีอยู่เออแต่ข้าว่อนี่กินเพิกินมันกินบ่แต่เจ้าโดยบ่มีาเออเอายังน่ะเหียบน้ําบ่ติดติดเอ แต่แต่ลูกเจ้าคุณะแม่เคยพากินเผือกกินมันโดยมันบะมีไปใส่กระบ,บื้มีได้เพิ่นกระบ,บมมมืมีใ้้มือนี้ขึ้นมือนี้ว่ามันจเจริญเลยคุณเพราะว่าแม่กับแบบว่าเกิดแม่เสียฮะเธอก็ยังพากินผือกกินมันคือ,อว่าครอบครัวเจ้านี่งจัะแพรว่าทุกมาแต่น้ำพอน้ำแม่น้เอเราอยากได้ยังอะน,นะ เย่าเอาให้แล้วกอนโอเคเอาดูกอ่ะมาเอาแม่มาเผาดูกอ่ะเออคนเคยกินบ่อืมเออแอบแก้ได้เด้เคยชื่อเพื่นนกินอยู่เนาะเองมึงดูมาเอาไหมฮะตามน่องพี่ลูกแกเป็นอยู่บ่มามร่องไหม อาวไม่้ำน้องปานไอ้ไอ้เนอะปานเป็นวะหรอกปานเป็นวะตรงเนี้ยหมดคันกินโคแล้วนะเจ้าวเตบเป็นปยังจังให้มันนอนอยู่นี่ก็ตื่นไว้แับมันหนาเเจ้าเจ้าโซขีดเออมรงเนี้ยเลยหมดตายตามเนี้ยเจ้าโซอันโซขีดอันหมดนะตอนนี้เราเจ้าโซขีดเห่าบ่ เจ้าก็มาขีดขินนี่กระบอกขึ้นเลยนี่ขีดแบบยันเนกินต๊ะยันลูกเก็บข no ินยันมือขีดกบเซาผู้ใดใช่ข nice> ีดขีดใช้กบดุมเขวบอกขีดเล็กหน่อยนะขีดฟ้อนเจ็ดนึงเจ็ดบางก็ไดรนะเลยลยันลูกแล้วันเบเกินต๊มันกินแบมืออะไรกระบอกระบอกเขาเน่ะบอกก็ในแน่นลูกตัวน้อยแบบเวลาเขาโบยู่แบบนั้นะลูกแนั้นได้ดู มันไล่ดูวปันเป็นบ่เอ็มได้ไหมเอ็มได้เออเอมเนี่ยเลือเด้อล่ะบอกง่ายแล hm lunch, ้หูไหนท่ดหูแล้วกระหูแบ่งกันนี่ให้จักแบ่งให้จักปันอืมเออมาคิดแล้ววันนี้แบบนี้แหละมันจังบอกเป็นวัดเนาะถ้าว่าเ่ากรต้มขนมมันก็เป็นวัดเน่

แกแบ้แบเออกินายแกได้อยาแกน้ำไอซีเพี่นอ่เนาะมีดูบารายกับบารายตามข้นกับพอดีเนาะถวยบวงเพิ่นกับอลไรจะถ้าสวยบ่วงไวใช่จ้ะสองใบสองใบอืออีกว่าใส่นี้อีกใบหนึ่งกับของของมุงวะเออบ่วงได้จ้ะ สี่หาขันคู่กันอยู่เนาะกับลูกรวมในูดีคู่แม่นบ่แต่ถวยนี้ชองชื่อเองบ่หน่ะจากที่ว่าเคยเมื่อก่อนเคยแบบอะไรยังบุมีซัมเน่กับตอนนี่แตกต่างกันบ่แตกต่างอะไรได้บันทบันเง เป็นก่อนมาวันอยู่วันเช้ากับแว่วาแล้วมุงพยายามเออเตกต่างลายถ้าแต่เข้ามาเห็นเขาเป็นยังต่างเลยเมื่อเมื่อข่อยมาครั้งแรกนะข่อยสุมเบิ้งข่อยเจนถามเราเทียงหน้าบ่เลยเพื่อเราค่อยถามชงถามเถื่อเพรายันเราเทียงหน้าละเพราะว่ามันมันบ่มีอย่างเนาะแบบว่ามุงกับมุงอะแพตังอื ผัดผาผัดบะหมี่ท่งนี้บ่มมมีลาไปนนนเเป็ดอนตากหมอกไผ่ฉามมุงไห้นี่บาจันเออจนได้เดือนนึงพุ่นน่ะเลยเอเจ้ากับบัวหานอกน้ำก่ายมามุ่งให้เนาะเอาไปจังมุ่งเพืองได้สะบะมี่บะเพืองเพืองแบอ่ะมีแต่ข้าวเจ้าปั่นแบบเ้าพวดเอาตีเอานี่แหละบะมี่บะมีมีแต่ข้าวเจ้าปั่นของเจ้ากับปั่นบ่อนะบาๆผานเอาก็มาใส่ในนิดนอยนึงมันแบบเพื่องสั่นข้าวบะหมี่ เออนี่แบบหน้าเฮาเกี่ยวเอาแล้วกเฮามาพวดเอาน้อยนึงมามูมันมันก็บ่พอเนาะเพราะว่าาเฮาคิดเบิ่งนึกเขได้สอบนึงอือมันสิได้เพืองนะซําไดซะบ่อือๆบันาหมู่นาขวดเาัปั่นเบิดนาหญ้าเจ้าก็ปั่นปั่นเออน้อยก็เปนปั่นนเออดก็เเบ่ได้เพืองได้หยังามูคือนองเพิ่นว่านอนตักหมกนนึง แต,แต่แต่แต,ตอนทั่วไปนะท่านใดน,นั่นเนาะยังบบท่านไปทั่วไปเหมือนว่าใส่ตอนที่ว่าลมไม้เนี่ยเนาะอชีวิดเป็นกะกับพวกกับ,บุ้งจักว่าเมียนอนจักหมอ,บอกบ่ได้จักเลย เมียกับไม่เปล่าเลยเาะว่ามัมีผู้มาเบอกกันว่าเขามีโทรศัพท์กดปุ่มก็ยังมีเบอร์มูอช่างช่าีโทรบอกกับใครอยู่เนาะใช่ป่ะใช่เอ้ยไม่เห็นเนี่คอยในเด้อพอห้ำมาจังที่เนาะเม่เห็นเนี่ยจักมือหนึ่งสองมือเนาะใครอยู่เอ้าตอนเพิ่นอยู่เห็นได้ะตอนเพิ่นอยู่มันยังไม่ได้ลมเลยเออยังไม่ได้ขาด

กลางคืนก็มันสงัดลมแล้วก็มานอนคือบอกขอนอนเพื่อนยาได้ไม่อยากไปรบกวนอ่อมาได้แต่แบบบ่อยากไปรบกวนนะเรานี่จังไรกระชูๆเนาะผัวมาแับนี้ก็ต่างแล้วบบนี้บึงช็อตทุ่นเด้ออดี๋ยานแต่ลูกเราอันลมป้องก่อน บอกว่าปอมันอันนี้เลยเนาะแต่ราตะวังเนยนะเราชิ้นเลยเด้เราชิ้นเลยเด้เราเคยไปเคยมาเน่ยเดินดึงขาขึ้นขาหงัดกจะหงัดก็ได้ไหมเบาเดินอือือืมตนนี้ยังโปองตัวนี้หมาแต่โปองตัวนี้อย่าวางพุชสินกี่าได้เสือบัวยิ่หน่อยนอะไรเนาะมีแต่ระวังเอาแต่ว่ามีแต่หมดเลยเด้อเว่านอนกันนอนกลางคืนนอนมันบครบบ่อยครบ บอกเวลาขีดนะฮเฮา็เัาเฮากับไปขีดทางทางเขาสีนอนเพื่อกลางคืนนี่เขาต้องขีดเพื่อตอนซช้ามันกระเฮยได้เนาะอัศวุขีดบัวเฮากินแบบนี้ได้ยันกลางคืนมันเข่ามันเข่าคบกระตุนกระโตอืมซื้อมาขีดได้อยู่บอกนเนาะขนาดตอนเช้ามันเฮายามันเฮากับทั่วอืเพราะว่าเพื่อขีดใจกกเสาได้กกเสากับ หมดหมดมันขึ้นมาก,ก่อนนหนดิขึ้นมาท่านขึ้นมากใครรูร้บอโลกวนเช้าวอวนไหนจ้ะให้เราพักผ่อนก่อนเนาะยันว่าอยากกินข้าวรอบเทียงอยากอยู่บอ่อเดียวนี่ยังบ่ออยากยันว่ากินข้าว,พวเพลินหน่อยเอ้า คือกินมื้อละหน่อยนะอิ่มอยู่บ่กินข้าวบปะแซ่บกินข้าวบปะแซ่เลยกินฮอทปูอ่ะบ่กินฮอทบ่กินฮอทบ่คือว่าได้ไปแบบบ้าเฮากระติดต่อบ่ได้เนาะโทรศัพท์กับ่มีมีแต่รอให้เพื่อนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ให้เพื่อนกลับมาเองแม่น เดยมีอย่างการระบายออกมาเลยเพราะว่าถ่าท้าว่าไม่ว่าข้าเห็นแบบนี้เนาะข้าวไรซ์แนี่แล้วข้าก็ต้องคิดหินพัวขาอยู่แล้วเพราะว่ามีอย่างข้าก็อยากบอกว่าเออจะต้องคิดน้ำข้อน้ำคัวเนาะคอยได้คอยกับพออยู่พวกกินอยู่สระอยู่บ้านเพื่อนก็ต้องดิ้นรนปันใดนะคือว่าช่วงลมร่มนี่ก็ถ้าบามีโทรศชาติเป็นอยากโทษให้ ผัวมาบ่แต่นี่ห้องโบมีแล้วก็นาวชําไดกับีแต่เกาะลูกไว้โดยแต่ตัวนี้ได้ได้แบบนี้เลยค่ะคิดฮอดผัวแล้วบ้ดนแบบอยากให้ผัวมาอยู่น้ากันเนาะมีความอบอุ่นนะนะสมบูรณ์มีอย่างจะฝากผัวอยู่บ่ถ้าบาเพิ่นเห็นในคลิปเนาะเมนอยากให้เพิ่นมาอยากให้มาโดยลูกก็คิดฮอดพอกันเพิ่นกระทมอยู่บ่ เวลาลูกทำนี้ลูกตวน้อยทำหา่างเมือ่อบางเถือบเห็นพอ่อบางพ่อเคยเงานค่ะเอิ้นชื่อพอ่ออแบบเจ้านี่มิเดีววะโอ้ยอุยเนาดูเอ้ยมีพอท่านได้มาเนาะแบบคิดอะไรคิดค่อยว่าดีว่าจังไดที่ว่าห้าลร่สนันนี่เนี่ยหัวยัยงโบแค่จักนี่ คอ,นนคอยคยืดจะผัวความถูกความเนี่ยยัให้พมมาอยู่<ม><น>ได้ซํำนี้ให้เพิ่นมาอยู่ก็มาพัก<น>มา้อนก่อนเนาะใบเต้โดนๆแล้วได่ว,ดว,ว่าเพิ่กนกระปาดินโดนจะได้พกได้พานี่แหละแต่วันนี้ก็ได้ซ้ำนี้แล้วจะยังให้มาอยู่น้ำกกนดูก่อนพออันพาออันหาน้าบ้านน้าเมืองเขานี่ก็พ่อเลยซื้อซื้อกินก็เอาสินะ ป,ปติเราได้สบขัวเราก็สู่เพื่อดุเนาะเพื่อดุเพื่อีเมียทัทางน้องอ้วนนี่กะคิดไปคำี่ว่าดูว่าแม่พ่อห้าไปซ้ายเนาะอราก็ต้องคิดคอยอยู่แล้วคิดคอยง่อยเงียบิดเห็นคำี่วาแล้วก็แบบ้าบ,บ่อยากให้พัวไปนะเนาะนนบ่อยากให้พัวไปในใจแล้วนี่ ช่วงลมลมหนาวๆกับมีแต่อยากให้อยู่น้ากันถ้าว่าโบไปก็คือว่าได้เนาะโบมีเงินหรือว่าชื่อเข้าชื่อผ่ามาแอ้มวันนี้มีผู้รักผู้ใหญ่เพผุนชอยทั้งชาวอ้วนเราก็ดีใจนะนะนดีใจตื่นตันยังให้ผัวมาอยู่น้ำดีใจแต่ว่าอยู่น้ำก็เฮ็ดยังไดก็โทรศัพท์กัติดต่อหาผัวบ่ได้ก็มีแต่อดเอาคือพาเพิ่นมาเองผู้เล่ เปิ้มาได้ก็มาอยู่ร่วกันนี่ได้ซีแฮมือจังไปอีกกับใครอยู่เนาะแบบว่าโดยเปิ้ลมาเยี่ยมมาเยี่ยมจังค่ะค่ารถน่ะเท่าไร่นไปนะเป็นแสนโอ้มันไกลเกินเขาแบบว่ารถขาเจ้ามาเอาบัดขามาได้จ้ะมาชงบ่โดยเพิ่นมาชมมาชมโดยารั่งเปิ้ลแล้วแล้วเพิ่นมาใครอยู่จ้ะเนาะอะจังไดกรก็ชูๆมด้วยจ้ะเด้อเป็นกำลังใจให้ ก,ก่อนค่ะสบายดีเนาะคุณด,ดูกระดินอยู่โอเคนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจยางไรก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสาวอ้วนเฮาพ่อแม่พี่น้องเลยแล้วก็อยากให้ผัวมาอยู่นั่นเพราะว่ากิน้อดผัวไปแต่ลุนนั่นแหละกระบอกติภยัยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โทรก็คือว่าทา้งผัวกับบ่มีโทรศัพททางเรากับบ่มีโทรรัพ์เลยตดต่อหากันบอกไรเนาะคนอันนี้กะเรื่องเราแบบมุงตะกี้พุแหละเนาะลงมาตัวนี้เราก็เก็บไว้ไว้ใส่อีกก็ยังดีทอมีผุรักผ้ใหญ่หรือว่าซอยเข้ามาเนาะอ่ะจังไรก็เป็นกำลังใจให้ชูๆต่อไปเนาะ คลิปนี้สาบัวกะสิได้เอาไว้ชั้นี้ก่อนจะมีแต่ฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์พอให้มีกำลังใจหรือว่าเหตุคลิปลงไปไเรื่อยๆสาวัวกะสิได้ขอกาข่าบขมาสาบายดีสาบายดี